ทำคลอดปลาหางนกยูงค่ะ วันนี้คุณแม่เตียวเสี้ยนของเราคลอดลูกแล้วออกลูกแล้วนะจ๊ะ เราก็แยกออกมาไว้ในแก้วนะคะ ให้น้องคลอดลูก
นะเริ่มสั่นอีกแล้วเริ่มสั่นอีกแล้ว
เนี่ยถ้าสั่นๆเงี้ยแสดงว่าเขาจะมีลูก เขากำลังจะคลอดลูกอีกตัวนะ ตอนนี้คลอดมาได้หลายตัวมากแล้ว ตอนแรกเราไม่รู้นะคะ ไม่ได้แยก ลูกเขาตายไปหลายตัวเลยค่ะ โดนเพื่อนตัวอื่นกิน แต่ตอนนี้ลองแยกออกมาแล้ว โอเคขึ้น อันนี้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วค่ะ อ๋อ
อ๋อ
โอ้ รอดูนะคะ ออกไหม ออกไหม แม่ยังนิ่งอยู่นะคะ
เวลาคลอดก็คือต้องเอาแยกลูกมันออก
ใช่ค่ะ ไม่งั้นน้องจะกินลูกนะคะ
คือตอนแรกมันอาจจะยังไม่กินหรอก
ยังไม่กินเพราะน้องยังคลอดไม่เสร็จใช่
แต่พอมันคลอดเสร็จเนาะ
อาจจะมีโอกาส
แล้วเนี้ยเวลาถ้ามันดูท้องแก่เขาบอกให้จับแยกไว้เลย
ใช่
จับแยกไว้เลยตัวเดียวไปเลย
ใช่
ไม่นั้นถ้าเวลาคลอดมาถ้ามุดเลี้ยงเป็นรวมๆกันเป็น10-20ตัวมันจะกินลูกมัน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ชมหน้าคนทำคลอดนะคะ <laughs> พ่อทูนหัวของเด็กๆนะคะ
ครับ
แม่สั่นแล้วค่ะ แม่สั่นแล้ว สั่นแล้ว แม่สั่นแล้ว โอ้โห เอาใจช่วยคุณแม่เตียวเซียนด้วยนะคะ ออกไหม ออกไหม โอ้โห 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 คนนี้คลอดยากค่ะ ตัวนี้แลออกยาก เดี๋ยวช่วยคุณแม่ด้วย
เหนื่อยเหนื่อยขึ้นมาหายใจก่อน
คุณแม่เหนื่อยคุณแม่เหนื่อย
ขึ้นมาหายใจก่อน ลงไปใหม่ลงไปใหม่ เวลาปลามันจะคลอดลูกมันจะพยายามอยู่ใต้น้ำครับ
ใช่ มันจะอยู่ลงไป
ลงไปข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ ทีนี้เราไม่รู้ไงเมื่อเช้าอ่ะ เห็นมันแลตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
เอาเมื่อกี้ที่มันคล
ตั้งแต่เจ็บท้อง มันจะเจ็บท้อง
อดลูกมาที่มันมีตัวหนึ่งที่มันเห็นแต่หัว
เออ
สรุปมันรอดนะ
เหรอ
หางมันพับเฉย
อ๋อ มันยังไม่ ไอ้นี่ตัว
ใช่อารมณ์เหมือนว่าเด็กไม่กลับหัวอะไรเงี้ย
เออ
เนี่ยที่เราคลอดมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ได้10ตัวได้แล้ว
ไหวไหมแม่
10ตัวอีก2 12ตัวละโหลนึงละ สต็อปไว้ก่อนก็ได้
ผ่านไป3ชั่วโมงนะคะ คิดว่าน้องเตียวเสี้ยนคงไม่น่าจะออกลูกแล้วเพราะว่าไม่มีนะคะ น่าจะมีเท่านี้ค่ะที่เหลือรอดชีวิตมา 12 ตัวค่ะ ลุ้นกันว่าน้องๆโตกันมาแล้วจะเป็นสีไหน นะคะ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนค่ะ ภาคสัตว์เลี้ยงของเรา <laughs>